เฮ้ยปลาแดก โอ้ยเชี่ยเชี่ย
เดินถอยหลัง ใหญ่
เฮ้ยเชี่ยขาด โอ้ยรุด
ถอยหลัง
สวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้เราอยู่กันที่พันท้าย นรสิงห์นะฮะ อ่ะ มาตกปลาวังนะครับวัง
วังเวงป่ะ
วังเท่าไหร่กี่ไร่นะพี่
เจ็ดสิบสี่ไร่
เจ็ดสิบสี่ไร่นะครับ สุดนู่นเลยนะ เพราะวันนี้เอาคัน เจ็ดหกสองครับ นะมาเล่นปลาวังกันนะครับก็จะมี เบสนะครับเป็นสิบยี่ห้านะครับเป็นแล้วก็สปินเป็นแปดสิบหกนะ <coughs> อากาศ
แน่นอน
ครึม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 ไงไม่รู้นะ เมื่อวานร้อนจัดนะไม่รู้ไม่รู้จะโดนฝนหรือเปล่า นะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมตัวนะฮะก็เดี๋ยวคนครบก็น่าจะตกกันเลยนะครับ อ่ะ
อะไรวะเนี่ย
อันนี้ไม้แรกก็โดนแล้วเหรอ
ไม่ไม่ผมผมผมเห็นปลามันอยู่บนกิ่งไม้ไง
โอ้ อันนี้ฮะสุดยอดเลยครับนะ
คืออะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวมันดีดด้วยเดี๋ยวมันดีดด้วย
แรงมันเหลือแรงมันเหลือ
เอาเอาเร็วประจำที่เดี๋ยวเจ็ดโมงตกเหมือนกันนะครับ
มาพร้อมเริ่มได้ โดนแล้ว โอ้ย ได้พี่ ได้อยู่ได้อยู่ มานี่ละ ออกมาแล้วออกมาแล้ว มาแล้ว ตัวแรก
ยังใหญ่ครับไม้เดียวเลยครับ
มัน มันอยู่ในกำจริงด้วยปื้มโดนละ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ ได้อยู่ อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะใครเบรกนะ สายพาดข้างตัวอยู่ ติดตาเดียวด้วยเว้ย โอ้ยตัวอ้วนเลย อืมติดนิดเดียวมันติดนิดเดียวไง
ขอหน้าเดี๋ยวไปขอหน้า เอานี้ รถทันหนึ่งสองสามรถ
เขียนพอดีเลย
โอ้ยยังอ้วนเลย
เรียบร้อยอุ้ยอ้วนชิบหายเฮ้ยช็อปบอดี้
ท็อปบอดี้ครับโอ้ยสำเร็จแล้ว
หืม มาแล้วตัวแรกดูดิ
เฮ้ยเอ๊ะถ้าถ่ายเดี๋ยวเอาเอาปลดปลดปลดหาที่ เดี๋ยวนะ
ตีก่อนพี่ ตีก่อนเอาก่อนเอาก่อน
เออร้อนเออเอาใส่ใส่กิ๊บไปก่อน
อืม นี่ฮะมาแล้วนะตัวแรกนะครับ นี่ฮะเบ็ดเดิมนะฮะง้างทุกตัว
เสียงอะไร
อ่าเบ็ดเดิมง้างทุกตัว
คืออะไร กันเหรอ โยชิเก้าเก้า อย่าขาดนะหนูนะ แพงนะ
ของแท้
แท้ด้วย
ของแท้แท้ว่า
ของแท้นี่แม่ง ต้องเปลี่ยนเบ็ดแล้วแหละ ไม่เปลี่ยนเบ็ดเหี้ยเลยนะ
ผมเปลี่ยนแล้ว ฮะ
ขาลึกขา ตีอะไรนะไอ้จิ๊กเหรอ
ไมโคร
เกียงเยียเกียงเยียกันเลยเอาปลาก่อน
นี่มาวงนี้แล้วเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยขาด
ขาด ม้วนขาด
ใหญ่ด้วย ใหญ่ด้วย
ไม่สายแม่งพลาดที่นี่พอดี
พลาดเหรอ
เออ
โอ้ย
พลาดไกด์พอดีไปเลยโยชิกู
อ้าวเชี่ย
รถที่สอนรถเปิด เย้เก้ ปล่อยปลา มันตามมาหลายรอบมาก
เดินไปอีกมันมีช่องแล้วนะ
มีครับเดินไปเลยครับ ไอ้เหี้ย
อ่า ตอนนี้ตอนเช้าได้ตัวนะครับแต่พิกิตขาดไปหนึ่งตัวนะฮะ <laughs> ใช่ เห็นไม่ไปขึ้นตรงนู้น เฮ้ยเชี่ยขาด
เห็นไหม
เฮ้ยไม่ขาดเว้ยเฮ้ยขาดดิเอ้ย
เนี่ยปลามันใหญ่มันต้องต่อท็อกยาวเว้ย พี่อะท็อกสั้น พี่ติ๋ม ขาดสามตัวแล้วใช้สิบ
ขา เชี่ยขาด
ตีใส่ตอเนี่ยขาดจะสามตัว
เขาตีเข้าข้างในเลย
เนี่ยปลาเนี่ยปลาแม่งโดดอยู่เนี่ย
เหยื่อติดปาก อืม วงขึ้นกลางเลย
กลางต่อยอ่ะ
เออ กลางไป <laughs> โอ้ยหลุดเฮียหลุด
นี
แม่งกลางต่อยิงด้วย
่ เอาไม่ได้อ่ะ
เชี่ย ใน
ได้
เชี่ยเบ็ดก็เบ็ดก็แข็งนะอันเนี้ย แดงก็ติดไม่เต็ม
ส่งก็ไม่ได้
อืม
ยังไงก็ต้องใส่
เออขึ้นอีกแล้ว
อย่างกับงานแข่ง แมตช์แฝง เดี๋ยวให้มันหาเติม
อืมวงน้ำขึ้นฝั่งนู้น
เดี๋ยวมันกลับมาเติม
เสียดายชิบหาย
แต่เมื่อกี้ปึ๊กนี่แม่งออกมาจากตอสองสามเมตรแล้วนะ
เชี่ยแล้ว
ที่มันปึ๊กอะ เฮ้ยปลาแดก
โอ้ยเชี่ยเชี่ย
เดินถอยหลัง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 วิ่งวิ่งถอยถอย
เก๋
ถอยอีกถอยอีก เดินไปเลย ขวาสุด อยู่ในกำ
อยู่ในกำเลย
อย่าอย่าอย่าเดินจะเดินตั้งไว้ตั้งไว้หยอดเบาๆครับ เข้าเข้าอยู่ติดอยู่
ติดกำอยู่ครับ
ออกแล้ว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 ปั๊บ ปั๊บ
โอ้ย เชี่ยไม่ยอมออกเว้ย
น็อตเดินมาที่นี่เดินมาที่นี่ อย่าเพิ่งตีนะอย่าเพิ่งตี เฮ้ยคนละตัว มันมีเหยื่อปลอม มันมีเหยื่อปลอมติดสองตัวพี่ ที่ขาดอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
อ๋อพี่กิ๊กติดเฉลยเหรอ โยชิโยชิเก้าเก้า แดงขาวหัวแดง
โอ้ยเหี้ยพองเลยนิ้ว
ได้ โน้ตบอกกูต้องแก้แค้นแก้แค้นให้กูด้วย
แม่งอยู่ในกำจริงๆอ่ะ
ผมเห็นน้ำตัวใหญ่เลย
ไปลองตกฟัง
เปิดอยู่ครับ
แน่เดี๋ยว
อุ้ยนิ้ว
นี่ตรงปกไหม
โอ้โหโคตรมันเลย
โคตรมาแขนนี่ผมลุ้นกันนะ ค่อยๆมือ เบรกเข้าเข้าไหน
เข้าข้างข้างแก้ม ติดเบ็ดสองตา
นี่วันของเขานะครับวันของเขาจริงๆ ไม่ได้ เอาไอ้สัตว์ เดี๋ยวเอา แต่ติดแน่นอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาหางเอาหาง
เย้ เรียบร้อย เย้ โอ้ย สำเร็จ โอ้ย
ห้า
ห้า ใส่ห้าใส่ห้า นิ้วพอง
อุ้ย เสื้อหมานี่วะ
เอ้ยเสื้อหมาครับ
เนี่ยตรงปก เนี่ยไซห้าถึงสิบของแท้
โอ้ย
พี่มัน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 ไม่แดกเคาะเว้ย ตีลงกอแม่งใส่เลยเคาะแม่งไม่กิน ถ่ายรูปกินไม่เป็น ของใครอ่ะ ของหนึ่งเหรอ ปลาอยู่ป่ะ ซ้ายขวา เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยช้อนครับ อัดไปก่อน น้องน้องช่วยช้อน เดี๋ยวน้องไปช่วยช้อน
นะพี่หนึ่งโดนนะครับ แล้วเขาทุลักทุเลตรงเนี้ย
ปลาอยู่หน้าผมแล้วพี่
อยู่นี่แล้วครับ นิ้วพองเลยเมื่อกี้ ใส่สวยหาย
แม่งเยอะจัดอ่ะว่ายขึ้นหลังเลยอ่ะ
ข้างแก้ม
เน็ตติดแล้วตรงเนี้ย
เขาข้างแก้ม สองตาเหมือนผมเมื่อกี้เลยเป๊ะเลยแม่งที่เดียวกันเลย เชี่ย
เอาพี่
เออ เชี่ย
โอเคพี่โน้ตขอบคุณครับเอาพี่โน้ตขึ้นหน่อย
เรียบร้อย ห้าสี่ห้าได้ห้า
ห้องห้องเดียวกันหมดเลยนี่หว่า โอ้ยเหี้ยแม่งลงเป็นบุฟเฟ่ต์
ไปเดียวกันเลยอ่ะ
อืม
เชี่ยนิ้วพองเลย
รถกระปูนนะ
ใช่
ไหลเป็นน้ำเลยอ่ะ
ครับสำหรับวันนี้ฮะก็ใช้เป็นคัน Richman เจ็ดหกสองนะครับ อันนี้เป็นเวทแปดสิบหกนะครับ อ่าแล้วก็สาย พี อี Black Pepper Saltwater นะ พี อี ศูนย์จุดแปด นะครับมาตกปลาวังกันวันนี้ อ่า เนี่ยโดนนะครับ มันจะเป็นประสาทนะ ไม่มี ไม่มี gripper gripper ฮะ ปลาสากปลาสาก เอา gripper gripper ยืม gripper เขาได้ไหม แม่งใหญ่อะ กระจัง
ผมแม่งโดนกระโปรงกัดโอ้ยทีปิวเลยเหี้ย
กระจัง ไม่งั้นจับหางก็ได้
ต้องไม่ไม่จับพี่แม่งอันตรายต้องพลาดต้องพลาดพี่ โอ้โหโตเบลอเลยเหี้ย
มันยังไม่หมดด้วย วางคันก่อนเดียวไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เบลอเลย
แม่งตีเลาะขอบ
ผมโดนกัดอย่างนี้เนี่ย โอ้ยพี่กระเด้งเลย
แม่งติดลากอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว เฮ้ยเชี่ย
เดี๋ยวเข้าอีกเอ็นเข้า
เฮ้ย เฮ้ยโอเค thank you โอเค โดนประสาทนะฮะ ปลาสากแหลก ไป
ว่ามันยังเล็ก
ฮะ ก็ เย็นแล้วนะครับได้เวลากลับกันแล้ว อันนี้ผลประกอบการก็ได้กระพงใหญ่มาสองนะฮะแล้วก็ได้
กลับเนี่ย
ปลาซากอีกหนึ่งตัว
ผมรอด
นี่นะฮะ ผลงาน ใหญ่เลย อ่ะ
เรื่อง
ก็ วันนี้วันที่ใช้ก็จะเป็นคัน Richman เจ็ดหกสอง นะครับ เป็น spin weight แปดสิบหก นะครับ แล้วก็สายพี
ทำให้ร่วม
อี ศูนย์จุดแปด นะ
วันนี้มันชนนี่
Black Pepper Saltwater นะครับ นะฮะ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วย แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับทริปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ